Hello, my lovely students. Welcome to ครูน้ำหวาน Classroom. ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของคุณครูน้ำหวาน Today we learn about COVID-19. สาระและมาตรฐานการเรียนรู้ COVID-19 vocabularies. Mask หน้ากากอนามัย Hand sanitizer เจลล้างมือ Face shield กระบังป้องกันใบหน้า Gloves ถุงมือ Tissue กระดาษบางๆสำหรับเช็ดหน้าหรือเช็ดมือ Disease โรคหรือเชื้อโรค Outbreak การระบาดของโรค Infection การติดเชื้อ Symptom อาการป่วย Defense การป้องกัน Distancing ระยะความห่าง Quarantine การกักตัวหรือกักบริเวณ Spread การระบาดของโรค Stay at home อยู่บ้าน Vaccinate ฉีดวัคซีน Work from home ทำงานที่บ้าน After you learn, do you know about COVID-19 vocabulary? หลังจากที่นักเรียนได้เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับโควิด-19 แล้ว นักเรียนพอจะจำคำศัพท์เหล่านี้ได้หรือยังคะ If you cannot remember or understand, you can rewind your video and play it again. ถ้าหากนักเรียนยังจำไม่ได้หรือยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปเรียนรู้อีกครั้งได้ แต่ถ้าหากนักเรียนเข้าใจแล้ว คุณครูก็มีแบบทดสอบมาให้นักเรียนทำค่ะ But if you can remember and understand, you can make post-test. Let's go! Post-test. Distancing, distancing, distancing. Work from home, work from home, work from home. Mask, mask, mask. Stay at home, stay at home, stay at home. Hand sanitizer, hand sanitizer, hand sanitizer. Answer key.